สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำ Hotspot บนเครือข่ายของมือถืออย่างเช่น สามจี หรือ EDGE ด้วยอุปกรณ์ของ Mikrotik นะครับ โดยบอร์ดที่เห็นอยู่นี้ก็คือ สี่หนึ่งหนึ่ง ยู เอ เอช อาร์ แล้วก็ ที่จะมี SIM slot มาบนบอร์ดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ทำการติดตั้งโมเด็มเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะทำการใส่ซิมนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องเดี๋ยวมันจะบีบหนึ่งครั้ง ก็ หมายถึงหมายถึงเริ่มเข้าสู่ของขั้นขั้นตอนของการบูตนะครับ แล้วก็บีบสองครั้งคือ บูตเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม config กันเลย มาดูที่หน้าจอกันนะครับ เช่นเคยครับ ครั้งนี้เราก็ใช้ Winbox ที่เป็น terminal ของ การ config Mikrotik เหมือนทุกครั้ง แล้วก็ทำการ search แมค address นะครับ ก็ ปุ๊บขึ้นมา connect เข้าไปด้วย login admin ไม่มีไม่ต้องมี password หลังจากที่เรา connect เข้ามาครั้งแรกนะครับ ระบบจะถามว่ามีค่า config เดิมอยู่จะทำอย่างไร โดยทั่วไปแนะนำให้ remove ไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็เริ่ม config กันใหม่ไปที่ interface นะครับ พี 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 โอ อี out หนึ่ง พี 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 out หนึ่ง นี่ก็คือตัวโมเด็มของของ สามจี หรือ EDGE ตัวนี้ เราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก enable เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้ว แต่มีอีกนิดนึงคือแนะนำว่าให้เอา dial on demand ออกเพื่อ ให้ตัวโมเด็มเนี่ยต่อไปตลอดเลย นะครับ หลังจากที่เรา enable แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะขึ้นตัว R คือหมายความว่า running คือหมายว่า interface เนี่ย ทำงานได้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบง่ายๆด้วยการ ปิงไปที่โลกภายนอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าออกอินเทอร์เน็ตได้เรียบร้อย วันนี้เราจะ มาสร้าง Hotspot กัน โดย สี่หนึ่งหนึ่ง ยู เอ เอช อาร์ จะมี interface Ether หนึ่ง นะครับ มา on board แล้วก็มี ดับเบิลยู แลน หนึ่ง ซึ่งเป็น wireless มา หนึ่ง ย่านบนบอร์ดเลย เราจะทำการ สร้าง bridge ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ทำการ add ทั้ง Ether หนึ่ง และ ดับเบิลยู แลน หนึ่ง เข้าไปใน bridge เพื่อที่เราสร้าง Hotspot ขึ้นบน bridge แล้วก็ใช้งานได้ทั้ง Ether หนึ่ง และ ดับเบิลยู แลน หนึ่ง อันนี้คือเสร็จขั้นตอนของการทำ bridge เรียบร้อยนะครับ ต่อมาแล้วก็มาที่ ไอ พี Hotspot นะครับ แล้วก็เลือก Setup ปุ๊บ ก็จะถามว่าสร้าง Hotspot บน Interface ใดให้เราเลือกเป็น Bridge หนึ่งนะครับ แล้วก็ next อันนี้คือ ไอ พี ที่ทางระบบแนะนำ แล้วก็แนะนำว่าให้ติ๊กถูกที่ Masquerade Network ก็คือการการทำ เน็ต ตามปกติ แล้วก็ next ได้เลย ในหน้านี้คือส่วนของ pool สำหรับ ดี เอช ซี พี Server ก็ next ได้ตามปกติ next ไปหมดเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยระบบจะให้สร้าง หนึ่ง user เป็นอย่างน้อยสำหรับ Hotspot แล้วก็โดย default คือ admin ไม่มี password ก็ผ่านขั้นตอนเลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ Hotspot ต่อมาเราจะมาทำการเปิดในส่วนของ ดับเบิลยู แลน นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็เลือก enable แล้วก็มาที่แท็บของ wireless นะครับ เปลี่ยนโหมดให้เป็น เอ พี bridge นะครับ แล้วก็เลือกย่านความถี่ เลือก channel ตามที่ต้องการ แล้วก็ตั้งชื่อ เอส เอส ไอ ดี อย่างในที่นี้คือ Mikrotik นะครับ แล้วก็เลือก apply จะเห็นว่ามุมขวาล่างนี่หลังจากที่เรากด apply จะขึ้นเป็น running เอ พี คือหมายว่าทำงานเป็น เอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะถอดสายแลนออกนะครับ ตัว Winbox ก็จะหลุด แล้วก็จะเปิด wireless เพื่อที่จะทดลองใช้งานเลย อันนี้ Winbox หลุดแล้วนะครับ รอสักครู่ให้ wireless เปิด ก็จะพบเครือข่ายของ Mikrotik นะครับ ก็ทำการ Connect หลังจาก Connect เราก็จะลองมาเปิดเว็บดูนะครับ รอ Connect Wireless ก็จะปรากฏหน้า Login นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไว้คือ Default คือ Admin ไม่มี Password เพียงเท่านี้แล้วก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตบนเครือข่าย สามจี หรือ EDGE แล้วก็สร้าง Hotspot ได้ง่ายๆด้วยอุปกรณ์ของ Mikrotik อย่างเช่น Router Board สี่หนึ่งหนึ่ง ยู เอ เอช อาร์ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ